ดูดูดูค่ะทุกคนเห็นแค่นี้ก็เข้มข้นมากกลิ่นเนี่ยหอมสุดๆไปเลยนะ กับเมนูเบคอนอบวุ้นเส้น เบคอนติดมันนัวๆกับวุ้นเส้นนุ่มๆ ตักกี่คำเนี่ยบอกเลยค่ะว่าฟินแสงออกปากมากเลยนะ ไปจ้ะไปดูสามีเจ๊หมูทำที่ครัวกัน เริ่มจากนำเห็ดหอมที่ล้างน้ำทำความสะอาดดีแล้วมาหั่นฝานให้เป็นชิ้นบางๆ หั่นไปได้เลยค่ะ เห็ดก็จะได้ความกรุบความหนึบเลยนะคะเมนูนี้ ต่อมาค่ะนำเบคอนมาหั่นแบ่งครึ่ง ดูความมันแทรกสิคะ บอกเลยค่ะว่าต้องนัวมาก เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำพริกไทยดำเม็ดมาบดให้พอหยาบนะคะ ใส่พริกไทยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้ พร้อมแล้วเราไปเริ่มปรุงซอสของเรากันเลยค่ะ เติมน้ำมันงาลงไป ตามด้วยซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส เหล้าจีน ซีอิ๊วดำ แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลยนะ เรียบร้อยดีแล้วก็นำวุ้นเส้นเราค่ะลงไปแช่ในน้ำซอสได้เลย คลุกเคล้าให้พอเข้ากันได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยใส่มันหมูลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วยรากผักชี กระเทียม และก็ขิงแก่หั่นแว่นค่ะใส่ลงไป เครื่องเทศแน่นขนาดนี้ความหอมก็คือที่สุด ตามด้วยเห็ดหอมค่ะใส่ลงไปเลยจ้ะ ผัดอีกสักเล็กน้อยนะคะ ให้เห็ดหอมเนี่ยเริ่มยุบตัวลงแล้วก็สุกดี จากนั้นตามด้วยเบคอนค่ะใส่ลงไป ผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดสักเล็กน้อยให้ทุกอย่างพอเข้ากัน ก็เพิ่มความหอมอีกหนึ่งอย่างด้วยพริกไทยดำค่ะ ผัดให้เข้ากันได้เลย ให้กลิ่นของพริกไทยเนี่ยหอมโชยขึ้นมาเลยนะ จากนั้นใส่เส้นที่เราได้หมักไว้กับซอสลงไปได้เลยค่ะ เกลี่ยๆให้กระจายตัวทั่วทั้งกระทะ แล้วปิดฝาอบไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ครบเวลาแล้วก็เปิดฝาออกเลยค่ะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อย ปิดท้ายด้วยขึ้นช่าย อันนี้ที่เราได้หั่นเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไป ผัดให้ทุกอย่างในกระทะเข้ากันเป็นรอบสุดท้าย เรียบร้อยแล้วก็ยกไปเตรียมจัดเสิร์ฟในจานที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ พูนๆล้นๆจานมากเวอร์ ทำให้ทั้งหมู่บ้านกินได้เลยนะเนี่ย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูเบคอนอบวุ้นเส้น เบคอนเน้นๆจุกๆ วุ้นเส้นนุ่มๆ ชุ่มซอสนัวๆ เข้มข้นมากเลยนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยนะคะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ